คุณ Sudarat กับคุณวัชระที่ติดต่อเรื่องของเอกสารรับบุตรบุญธรรมใช่ไหมคะ เอ่อขอทราบได้ไหมคะว่าทำไมถึงอยากรับบุตรบุญธรรมเหรอคะ
ก็คือเราสองคนเนี่ยอยากมีลูกมากครับแต่ว่าภรรยาผมเป็นธาลัสซีเมีย คือผมพยายามเท่าไหร่แล้วเขาก็ไม่มีลูกสักที คือเราเหงามากครับอยากมีลูกมาเลี้ยงครับ
อืมเพราะว่ามีลูกไม่ได้นั่นเอง เออคือวันนี้จะเป็นการทำแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพนะคะเพื่อพิจารณาว่ามีคุณสมบัติในการขอรับบุตรบุญธรรมไหม เออ นี่ค่ะ สามารถเขียนชื่อตรงนี้แล้วก็กรอกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะการทำแบบทดสอบนี้เมื่อวัดและประเมินผลเสร็จเราจะมีการทำลายทิ้งค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องข้อมูลรั่วไหลนะคะ แล้วก็ถ้าเราวัดและประเมินผลเสร็จเราจะติดต่อกลับไปค่ะวันนี้เรียบร้อยดีค่ะขอบคุณนะคะ ทำไมผลเป็นแบบนี้นะ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต้องออกใบรับรองไม่ได้แน่เลย แต่เขาน่าสงสารมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะแก้ให้เขาดี คงไม่เป็นไรหรอกนะ เขาก็ดูออกจะรักเด็กไม่น่ามีปัญหาตามมาหรอก
คือช่วงนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับพ่อกับแม่
ไม่สบายใจยังไง
คือหนูเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของพวกท่านค่ะ แล้วก็ ท่านรับเลี้ยงหนูมาจากสถานสงเคราะห์ตอนแรกหนูดีใจมาก เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูจะมีชีวิตใหม่ แต่หลังๆตอนเนี้ยหนูแบบรู้สึกอึดอัดใจจนไม่ไหวเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะชอบทะเลาะกันบ่อยๆ แล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังมาก หนูไม่อยากได้ยิน หนูก็ต้องเปิดเพลงเสียงดังๆเพื่อที่จะ
เมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ได้ไปเจอเคสหนึ่งมาเป็นเคสปัญหาเกี่ยวกับทางครอบครัวก็คือมีเด็กคนหนึ่งมาปรึกษาอาจารย์ ก็ทางครอบครัวเขาได้มีการรับเลี้ยงลูกบุญธรรมไป แล้วเกิดปัญหาภายใน ก็คือทางฝั่งคุณพ่อมีพฤติกรรมแปลกๆแล้วก็มีการทะเลาะกับคุณแม่บ้างเป็นบางครั้ง แล้วทำให้สภาพแวดล้อมของเด็กอะไม่น่าอยู่ เหตุผลหลักๆก็น่าจะมาจากมี นักจิตที่ประเมินครอบครัวนี้เนี่ย เขาได้มีการใช้อารมณ์ร่วมในการประเมินทำให้แบบผลการประเมินผิดพลาด แล้ว ผลที่ตามมาก็เลยเป็นแบบนี้ อ่าอาจารย์ก็เลยแนะนำเด็กคนนี้ไปว่า ให้ไปเปิดใจคุยกับคนที่ไว้ใจก็คือคุณแม่ของเด็กคนนี้ ก็บอกไปว่าน่าจะอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่เด็กคนนี้ก็เลย มีอาการแบบยังไม่คุ้นชินกับครอบครัวนี้สักเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกไม่ดี
เอออาจารย์คะคือหนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ คือเมื่อปีที่แล้วอ่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งมามาขอทำเคสเพื่อออกใบรับรองการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมกับหนู คือหนูรู้สึกว่าผลการประเมินของสามีเขาอ่ะมีจุดที่แปลกๆแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ แต่หนูรู้สึกสงสารเขาเพราะเขาบอกกับหนูว่า เอ่อสะภรรยาเขาอะค่ะไม่สามารถมีลูกได้ทำทุกวิธีแล้วก็ไม่สามารถมีได้ ซึ่งแบบ เขาดูเศร้ามากที่เขาแบบไม่สามารถมีลูกได้ค่ะ หนูก็เลยสงสารเขามากๆหนูก็เลยทำการ เปลี่ยนแปลงผลการประเมิน ที่หนูมาพูดกับอาจารย์วันนี้เพราะว่าเมื่อวานอาจารย์มาเล่าเคสหนึ่งที่น้องเขามาปรึกษากับอาจารย์ให้หนูฟังคือหนูก็รู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองคือแบบ น้องคนนั้นที่หนูแบบทำ test ให้พ่อแม่เขา คือแบบจะรู้สึกเหมือนน้องคนที่มาปรึกษากับอาจารย์ไหม หนูก็กลัวว่าแบบหนูจะเป็นต้นเหตุทำให้น้องเขาไม่สบายใจ ค่ะ
ก็คือ อาจารย์จะบอกเราว่า โดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราทำการให้ประเมินเคสหรือว่าการให้การปรึกษาเนี่ย นักจิตอย่างเราจะต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพก็คือไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวไปปะปนกับการทำงานมากจนเกินไป ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้มีอารมณ์ร่วมเลยแต่ว่าก็มีแบบให้มันพอสมควร ก็คือที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าเราอ่ะจะต้องปรับตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ พยายามไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก ก็ อ่า ก็คือเราสามารถจะ empathy ได้แต่ว่าไม่ sympathy ที่อาจารย์จะบอกก็คือ empathy เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันจะช่วยให้เราอ่าใส่ใจเคสมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจเคสมากยิ่งขึ้น แต่ว่า sympathy เป็นการที่เราใช้ความรู้สึกของเรากับเคสมากจนเกินไป ก็อย่างเช่น อ่าเราเกิดความสงสารเคสจนแบบทำให้ผลการประเมินมันผิดพลาดแล้วก็ คลาดเคลื่อนได้อย่างนี้ ก็สรุปว่าการที่เรามีจรรยาบรรณในวิชาชีพเนี่ยมันจะเป็นแนวทางในการทำงานให้เราได้ก็คือเราต้องแยกแยะ ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องการทำงานแบบให้เหมาะสม
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ แล้วหนูก็ขอโทษด้วยที่แบบ หนูอาจจะแบบ ใช้อารมณ์ร่วมเกินไปที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
จรรยาบรรณวิชาชีพจิตวิทยาเราเนี่ยมีห้าหมวดด้วยกัน เราจะพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ นักจิตวิทยาอย่างเราจะเน้นส่งเสริมความถูกต้องความซื่อสัตย์แล้วก็ความเป็นจริงในการค้นคว้าวิจัย การเรียนการปฏิบัติงาน โดยที่จะไม่โกงหลอกลวงหรือปลอมแปลงบิดเบือนต่างๆนานาโดยเจตนา โดยนักจิตวิทยา จะต้องเป็นคนที่รักษาสัญญาหลีกเลี่ยงการให้สัญญาที่คลุมเครือไม่ชัดเจน แล้วก็สำหรับสถานการณ์ที่เราจำเป็นต้องโกหกเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือลดอันตราย นักจิตวิทยาอย่างเราจะต้องคำนึงถึงความจำเป็น แล้วก็ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตามมา รวมไปถึงความรับผิดชอบที่เราจะแก้ไขกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั้นด้วย